สวัสดีครับสุดหล่อ
อยู่ไหนกันเลยแจ้หนูหนู
ครับผมอินสไปเซอร์นะครับ
เอาหนึ่งดิรอกูด้วย
สวัสดีครับวันนี้นะ
เอ้ยทาริส
ไปเจอก่อน
ครับผมมาเล่นเกม
ฮัลโหล
มันชื่อว่า SharkBite นะครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังนั่งเรือของคุณจอห์นสันแมนนะครับ
ฮัลโหลทาริส
กูตรงไหนอะ
ใช่ครับ ไม่มึงรอกูก่อน <laughs> ทาริส
<laughs> เฮ้ยเรือเป็นไรอ่ะเฮ้ยก่อนนะครับคุณขับดีๆนะครับคุณจอห์นสันกระดอสันแมน
เฮ้ยมึงถือปืนมึงช่วยกูยิงดิช่วยกูยิงดิ
เฮ้ย ไม่เป็นไรไอตอนนี้นะครับมี4 player นะครับไอทีมเป็นฉลามนะครับทุกคนตอนนี้ <laughs> ธนิต
ทาริสเป็นคนดูมัน
ธนิตอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่กับทีมเอ้ยอยู่กับกระดอแมนนะครับผม ไอ้กระดอคือแบบคนขับเรือผมเข้าไปแล้วผมจ้างมา100
โทรศัพท์กูไม่ไหว
กว่าล้านนะคน
ให้กูเล่นยังไงอะ
ไหว ไอ้ฉลามแม่งมา รู้จักการจุ๊บเปล่า
ไหนวะ
กูตายเหี้ย
เหี้ยไอ้สัสไอ้เมกาโลดอนมึงคิดมึงเก่งมากไอ้เด็กเหี้ยนี่นี่ป๊อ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 
อยู่ไหน
เป็นไง โคตรหล่อ
อ้าว ทำไมหน้าจอกูดำอะ
ดู
ไอ้เหี้ยแม่งเอียงแล้วเอ้า
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวไอ้ทีมแม่งโดนเดี๋ยวทีมแม่งโดนเซ็ตย่อ
ไอ้เติ้ลนะไอ้เติ้ลนะ
โอ้
โอ้ยเรือเป็ดกระโปรงอุดกระปูนหมา เนี่ย เรือเขากำอ่ะงำมันทำไมวะ
แหมรหัสเก่ากูมีเรือโบ๊ทอ่ะ
ไอ้พวกกูได้ยินเสียงแปลกๆ ได้ยินเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนพอดีมีคนโดนใครด่าไม่รู้
วะ เดี๋ยวมึงทำคลิปไปแล้วเหรอ
ใช่
เออทำกันตั้งนานแล้วเนี่ย
อ้าวไอ้คุยเอ้ยมึงไม่ตัดเลยไอ้ มึงตัดด้วยไอ้สัตว์มึงตัดด้วย
เฮ้ยมึงไป
ตัดเราลงเอาลงเอาลง
ไปพังเรือนิดพังเรือนิดพังเรือนิด
นี่อะไรวะ
เดินซ้าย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 ไอ้ตัวอะไรเกิดขึ้นจีน่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวผมไม่เห็นเลยไงมึงซูมกล้องไกลๆดีเออ
เห็นแล้วคุณซูมใกล้เนี่ยมาแล้วมากูมึงคิดว่ากู วิ่งหนีฉลามเหรอเด็กวิ่งใส่
เดินจนทีเดียวเรือมันแจกเนาะ เฮ้ยอินโทรอินนี่ป๊อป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  headshot headshot นี่ลบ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 นี่
เหี้ยจอดนะ
เรือเลยกูแตกเลยกูแตกน้อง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 
อี
กูตาย ไอทีมเหลือคนหนึ่งอะมึงเห็นมันอะด้านขวาด้านขวา
อ่ะ
ตรงเรือสำเภาไอ้เหี้ยเรือใบไอ้สัตว์ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายซ้ายด้านซ้ายหันซ้ายหันซ้ายนิดนึง
อ่ะ
เห็นปะ
โอ้ สวัสดีเจ้าหนู
ไอ้ทีมลังกาเลยู
สวัสดีเจ้าหน
งมงม เอ้าไอ้เหี้ยมึง
ไปไหนวะ
อันนี้ค้างนี่นะ
เอ้ยอลิสหายกูหาอลิสไม่เจอ
ไอ้แม่งลอย
ไม่รู้
ไอ้แม่งลอยได้
นี่ มีสี่ตา
แม่งเอ้ยอยากกินละมุดว่ะ
มีสี่ตา
โอ้
อะไรวะเสือวะ
อ๋อ
ไอ้ล้มไอ้ล้ม
กะปิแม่นั่นแหละกูแหละ
ถ้าผลิตเป็นนะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
อ้าวกูได้
เอ้า เฮ้ยเกมไอเกมนรกมัง เฮ้ยเต้นขอโชว์พลังเดี๋ยวนุชอย่าเพิ่งไอ้เรืออย่าเพิ่งกูขอเรือนี้ก่อนเรือนี้ไม่ล้างเดี๋ยวนุชกูขอกดอย่าเพิ่งนะ
ตึงตึงตึง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็กูขออย่าเพิ่งกูมันต้องไปสุด อย่าเพิ่งอย่าได้นะเมื่อก่อนกูเคยทำได้เว้ยทำกับไอ้เหี้ยเป็ด บอกแล้วนี่ขนาดมันกัดไปครึ่งลำแล้วเนี่ย
เอ้ยใครยิงกูวะ
คืออะไรอ่ะ
เอาเลยลูกกู
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วเชื่อใจกู บอกแล้วเชื่อใจกู มาไอ้เหี้ยมึง
มาไอ้สัตว์มึงก็โดนมึงโดนมึงโดนมึงโดนกูเซ็ตหย่อไอ้ยังมึงโดนกูเซ็ตหย่อแค่นั้นแหละ
มา นี่ไงมาก็คือเอาคุยโดนอ่ะเอาคุยลงอ่ะ
เดี๋ยวโคตรเหี้ยเลย
เอาคุยลงขึ้นแหละไปแล้ว
เดี๋ยว ไอ้มึงฟังกูมึงฟังกูทำไมมันมีตัว WAS คืออะไรอ่ะมันติดไปหาอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยชิบหายละกูเรือไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมละ
ผมพยายามบังคับให้นิ่งที่สุดแล้วนะ มาเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน คิดว่าเรื่องไวมากอะน้องนะคิดว่าเรื่องไวมากนี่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 
นี่กูไป
เดี๋ยวมึงยังมีชิ้นส่วนโอ้โห
กูไปโอ้โหไอ้ทีมนึง ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เห็นก้อนไม้ลอยอยู่นู่น ไปแล้วไปแล้วมึงโดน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 มึงบังคับไม่ได้แล้วมึงตายตายซะเธอนางวารร้าย ลูกสาวไปเดี๋ยวเจอน้องโอ้แฮมเมดซาร่า
ไอ้เหี้ยไอ้ตูดหมา
เอ้ยเอ้ยได้กินข้าวเรือใครวะได้กินข้าวเรือใครอ่ะ ได้กินข้าวเรือใครอ่ะ
ยังอยู่อีกก่อนเดี๋ยว ยังอยู่อีกก่อน
ตายนะ โคตรจะนี่ตาย
ภูมิไอ้ภูมิ
อะไร
ทำไมภาพเป็นงั้นอ่ะไอ้โอ้โห
ไอทีมไททานิกขับได้นี่ไอ้เหี้ย
ขับได้ไง
เดี๋ยวผมขับไททานิกเอง
แรงด้วยนะไอ้เหี้ยฉลามทำอะไร
มันมีไอ้จะมันไปด้านมันเข้าด้านไหนวะ มา เอ้าไหนวะเอ้าอยู่ด้านบนแล้วกูละเมอเจอแม่บังออน
แม
เฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ยเฮ้ย
บังอ่อน บังอ่อน
เฮ้ย ในฐานะที่ฉันเป็นกัปตันเรือไม่ยอมเด็ดขาด ทนไว้นะลูกเรือเอาไอ้เหี้ยลูกไอ้เหี้ยนี่กัปตันเรือมาแล้ว เหี้ยเรือกูแตก เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกเรือ
ไอ้เหี้ยไม่ยังไป
ลูกเรือมึงอยู่ไหนอะลูกเรือกูอยู่ไหนอะเอาโยไปแล้วไททานิกกูนี่กู
เอ้ยกูเจอลูกเรือมึงแล้วนะ
โอ
ไม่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 ยังไม่ตายอยู่ที่เดียว
้ ย ไปแล้วลูกเรือฉัน ไม่นะ ไอ้ฉลามไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวมึงโดนกูไอ้สัตว์ เฮ้ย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 
ทำเพื่อนกูขึ้นอืดนะ
ได้ ได้
ทำเพื่อนกูขึ้นอืดนะ
ดีมึงสู้กูบ่ได้ดอกมึงสู้กูบ่ได้ดอกไหนจริงก็เข้ามาโหลด
ทำเพื่อนกูขึ้นอืดนะ
นี่นี่ปองปองปอง ปอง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  มึงโดนมึงโดนมึงโดนเฮ้ยทุกคนชิบหายแล้วทุกคน ปอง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 
โอ้ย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 
ปองปองมึงโดนมึงโดนมึงโดน
โป้ง โป้งมึงโป้ง
ดูดีตาจงจริงไหม
ปวดเยี่ยวอ่ะ
เจนาโจหลังจังโล
ฮะ
เยี่ยวเยี่ยวลงทะเลไปเลย
เขาเขารู้สึกช้าเหรอ
ตาย
ความรู้สึกช้ามึงอะความรู้สึกช้าอยู่ดีก็ขับ
ฮะ
ไอ้ยี่บักไม่ติด
ไอ้ภูมิ
ไอ้ยี่ฉลามเล่นเป็นด้วย
มามาแล้ว
อะไร
กูยิงระยะไกล1,000 เมตรกูยิงระยะไกล1,000 เมตร ไปเลยไปเลยไปเลยเอา ต้องเล่นแล้วมันต้องจะเล่นคุณอยู่ตอนเนี้ย
มึงมาทางเราด้วย เฮ้ย
เชี่ยชิบหายแล้วทุกคนพวกเราจะโดนทันลิสยอกก็ได้ทันลิสมั้ง
เฮ้ยมาเลย มาเลยกูจะฟาดเวงให้เลย
เดี๋ยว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 
ชิบหายแล้วผมจะลงไปบอกกับทันลิสดีกว่า
กู ตาย เป็นโจ๊กเลยเหรอ
ฟาดโดนหัวฉลามพอดีเป๊ะ
เดี๋ยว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 กูตายเป็นโจ๊กเลยเหรอ
ฉลามแจกคิวไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้ทีมช่วยกูยิงทีมช่วยกูยิงทีมมันช่วยกูยิง
ไม่
กูยิงอยู่สบายเดี๋ยวมาหนึ่งเดี๋ยวมาหนึ่ง
กูตายเป็นโจ๊กเลยว่ะเฮียใช่ไหม
เอ้ยไอ้ภูมิไม่ตายเนี่ยไอ้ภูมิยังไม่ตายทันลิสมึงต้องไล่แดกคนอื่นนะเพื่อน
นี่กูเล็กเป็นโจ๊กเลยใช่ไหม
เลยมันโจกอะไรมึงยังไม่ตายเลย
โอ้โหโอ้โหอย่า
เอ้ยกูขึ้นไม่ได้มันจะหายใจต่อ
ยิงกูขอร้องอย่ายิงกู
มึงเป็นฉลาม
ขอร้อง
บ้ามึงจะให้กูทำไงเยี่ยมึงจะให้กูปี้มึงเหรอ
เออ
อย่ายิงเลยอย่ายิงเลยกูขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ยกระตื้นกระตื้นนี่โป่งโป่งโป่งเฮ้ยช็อตเฮ้ยช็อตโป่งโป่งยิง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฉลามเคยตื้นฉลามเคยตื้น
ยิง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 
ไม่
ผม
ไม่
ลงไปบวกกับฉลามผมลงไปบวกกับฉลาม ฉลามตายฉลาม
ตาย
เรียบร้อย
ตาย
ฉลามก็โป่งว่ะทำไมฉลามก็โป่งยีวะ
เรียบร้อย กูตายด้วยเพราะเหตุนี้แหละเหี้ยเล่นเป็นโจ๊กอะ
เลยมันโจก
ไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ
เฮ้ยไอเอาว่ะไอ้แค่เรือโคตรเรือโคตรตึงอ่ะเรือโคตรตึง
ไอ้ทีมยิงกูตายห่าไอ้เหี้ย
ยิงตัวตาย
เฮ้ยกูเก็บเดินนี้ดีกว่า เจ็ตสกีโคตรเฟี้ยวเลยเจ็ตสกีใช้ดีปะใช้ได้ใช้ดีดื่มฟรีจะกู้เลย
ก็สู้เรือกูไม่ได้
ภูมิ เนี่ยภูมิถ้าเกิดออกกำลังกาย 1 ปีร่างกายมันจะเป็นแบบนี้เว้ย
ใครวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ฮ่าไอ้ที่เป็น
เฮ้ยผมจะเอาอันนี้ดิโอเคผมตัดสินใจแล้วผมจะซื้อนี่
ใครเป็น ใครเป็นใครเป็น
มา <coughs> เจ้าไอ้เหี้ยกูเพิ่งซื้อเรือมากูได้เป็นฉลาม
เออ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
ตึงนั่งนั่งนั่ง
กูชอบไอ้ภูมิตอนมัน ไอ้กูชอบไอ้ภูมิทำเสียงเนี้ยไอ้เหี้ยกูโคตรฮาเลย
ไอ้นี่ออกเรือกูไปออกเรือกูไป
ทางนี้ทำใหม่ดิทางนี้ทำใหม่ดิทางนี้ทำใหม่ดิ มึง
ไอ้ภูมิมันงอนไอ้เหี้ย
หมูใกล้ตายอ่ะ
เฮียทุกคนฟังกูนะ
เฮ้ย
เหมือนคนโดนปี้อ่ะเฮีย
ฉลามมันชอบงานกูเป็นฉลามหรือดวงมาวะเนี่ย
โอเคนะครับผมลืมบอกนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากดู cover เพลงฮาริสครับก็ บอกได้นะครับ
ดูคลิปนะครับไม่ไปดูคลิปผม100วิวเดี๋ยวทำให้เลย
ใกล้ครบแล้วนะทุกคนไปดูเลย
คลิปนั้นนะอ่ะขึ้นอ่ะขึ้นเลยปุ๊บ จะขึ้นวิวนะ
ปึ๊บใส่ซาวใส่ซาวโอเค ดูให้ครบร้อยนะครับทุกคนคือแบบฮาริสแบบอยาก
นี่ไง
cover เพลงมากอะตอนนี้เต็มที่อ่ะ พร้อม
ได้
เออ
เสนอ
ครับได้ครับ
นั่งทุกคนนั่งไว้
ภูมิสนองฮาริสพร้อมเสนอครับคน
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ฮาริสมึงเต็มใจเหรอ
อ่ะ
ไม่เอานะเกรงใจ
เอ้ยดูหลัง ให้กูดิดูหลังให้กูดิดูจากมุมสูงมันฉลาม
ไม่ เกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่มีฉลามกูเบอร์เจอแม่มังกรแม่มืดเดี๋ยวนิดนึงนะครับ
ไม่ยืนเอาเกรงใจ
แม่มืด
เฮ้ยฉลามมาแล้ว
ไอ้ที่ตอนนี้
ฉลาม
โดนฉลามตอนนี้ฉลามโดนละเมิดทางเพศ
ข้างหลัง
ดู
เอากูยิงนะ
ฮาริสอย่านะกูมีปืนนะฮาริสกูมีปืนนะกูยิงมึงนะฮาริสอย่าเข้ามา
ผมเป็นคนละครับน้อง
ไอ้
ยิบมาแล้วยิบมาแล้ว
ผมเป็นคนละครับน้องผมว่าเป็นครับน้อง ผมเป็นคนละครับน้องผมเป็นคนละครับน้องได้ยินเปล่าผมชื่อนะครับน้อง
ไอ้บูมรอ
เออฉลามไปไหนอะ
กูจะยิงฮาริสไอ้เหี้ยไอ้บูมมันติดบั๊กพอดีไอ้สัตว์
โก้กลัว
กำลังไปรับกำลังไปรับ
หันเรือกลับมาแล้วกูจะขึ้นยังไงอ่ะ
ยาย ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมันมีบันไดขึ้นอยู่มันมีบันไดขึ้นอยู่
ไอ้เหี้ยนี่ฮาริสอย่านะอย่าเข้ามาฮาริสอย่าเข้ามาฮาริสออกไป
บันได ทาริยืนนิ่งๆทาริยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆมันมีบันไดขึ้นอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บันไดอยู่ไหนมันกระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิ
กูตาย
เฮ้ย
กระโดดเข้ามาดิเติ้ล
ฉลามหมดแรงแล้วฉลามจมน้ำมันฉลามหมดแรงแล้วมันช่วยกันยิงดิ ฉลามหมดแรง
ให้ขึ้นมาก่อนจะทำบั๊กเร็ว
ไม่ฉลามหมดแรงฉลามหมดแรงอย่าเพิ่งขึ้นก็ได้วะเหลือ16 วิเอง
เฮ้ยทิ้งกู
นี่มึงจะให้ฉลามไปทอดกินหรือไง
ใช่ฉลามไปทอดจริง
คืออะไรวะอะไร
เอ้ยคนฉลาม
เฮ้ย เราเป็นคนดีเราเป็นไอ้นี่นะครับหน่วยกู้ภัยทางน้ำนะครับผมจะปล่อยฉลามกลับสู่บ้านของมันนะครับ
อ้าว
โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปแล้วนะครับผมถ้าอยากให้ทำต่อ EP หน้าก็บอกได้นะครับผมไปแล้วครับเจอกันจุ๊บๆ
No, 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 no. Yeah, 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 yeah. No, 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 no.
Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again.